สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปาย ผมบ่าวนะสว่างดีครับ กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ ตามสไตล์ วิถีชีวิตบ้านๆเนาะครับเนาะ หาแนวกินใส่แรงใส่งายคือเก่านี่แหละครับเนาะ เอาเป็นเมนูบ้านๆคือเก่านะครับ กับข้าวที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือวัตถุดิบนะครับ ที่เฮ็ดมื้อนี้เนาะ เราจะมาแกง แกงกะทิหน่อไม้ส้มนะครับนี่นี่หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะครับเนาะ นี่ครับ เตรียมไว้แล้วลงไป นะครับ วัตถุดิบก็เห็นนี่แหละยังเห็น นะครับมี อันนี้เป็น สันข้อหมูนะครับผมหั่นไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีเครื่องแกงพริกแกงพริก พริกแดงหั่นนะครับน้ำตาลปี๊บแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดนะครับแล้วก็มีกะทินะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะเครื่องแกงเขา บ่หลายอย่างหัง ลุยรวดบัดนี้ เอาเบิ่งเอาพริกแกงลงนะครับเนาะ มา กะทิเริ่มแตกมันแล้วครับ อ่าพริกแกงลงไป นี่ เห็นไหมครับ หอมมากครับ เพราะว่า กะทิเขาเริ่มแตกมันแล้วก็ใส่พริกแกงแล้ว คั่วไปเรื่อยๆนี่ เดี๋ยวให้มันละลายเข้ากันเนาะครับเนาะ กลิ่นหอมออกมาเลยครับนี่ เห็นบ่ หอมเข้ามากล้องกูแหละ นะครับ นี่ครับ คั่วพริกแกงกับกะทิเข้ากันได้ที่นะครับเนาะ อ่า มันจะแข็งแน่หน่อย เดี๋ยวผมไปเติมน้ำครับบัดนี้ เติมน้ำนะครับ เติมน้ำเปล่า เติมน้ำเปล่าเข้าไปครับ มาบาดนี้ก็ นี่ อ่ะ หมูลงแล้วครับบัดนี้ อ่า เนื้อหมูลงเลยครับ นี่ คั่วเนื้อหมู กับพริกแกงกับกะทิให้มันเข้ากันครับบัดนี้ มาครับ เดี๋ยวเบิ่งหม้อกันบัดนี้ นี่ หม้อเขาเดือดได้ที่แล้ว อ่ะหมูเขาก็เริ่มสุกแล้วครับมานี่ มา นี่ครับหน่อไม้ส้มบ้านๆเขานี่ สวดลงไปรถ นี่ หน่อไม้ส้ม ส้มแซ่บเด้บ้านเขาหน่อไม้ส้ม ซุปก็แซ่บว่าต้องไปแกงก็แซ่บนะครับหน่อไม้ส้มบ้านเขา เฮ็ดแบบ การถนอมอาหารแบบพื้นบ้านเลยนะครับเนาะ นี่ บะ นะครับพริกแดงลงไปนะครับ แดงลงไป นะครับใบมะกรูดฉีกลงไปเลย ฮะมานี่ครับเดี๋ยว มานี่ เอาสิ ต้มจากหน่อยนะครับให้น้ำมันส้มมันสุกแล้วก็มาปรุงรวมกันเนาะครับเนาะ นะครับเบื้องหม้อมานี่ หม้อได้ที่ นะครับ ได้ที่แล้วมาปรุงรสกันครับ ตาลปี๊บลงไปครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาครับ น้ำปลาเนี่ยแล้วแต่ผู้มักจางมักเค็มนะครับเนาะ กะเบิ่งสัดส่วนเอานะครับเนาะ เพราะว่าสูตรของไผของมันบ่ตายตัวแล้วนะครับเนาะ กะเบิ่งสัดส่วนเอานะครับ หน่อยหลายนะครับ แล้วก็น้ำปลาไปแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งขาดไปนะครับ ผงนัวครับผงปรุงรสครับ ผงปรุงรสหรือว่าผงนัว ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายๆมันก็อาจจะเวอร์เอาเอาพอดีแล้วครับเนาะ นี่ครับประมาณนี้ นะ สุดท้ายครับ โหระพาครับนี่ลงไปเลย พระเอกเขา พระเอกมักมาตอนจบนี่เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว นี่โอ้หอมครับหอม หอมเข้ามากล้องบุญเฮ้ยสุดยอด เห็นป่ะครับหอมป่ะ ครับผม หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับบัดนี้เขาก็ ตัก พร้อมเสิร์ฟเลยครับบัดนี้ โอ้ยไอทวนๆ นี่แหละครับ แกงกะทิ หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองแบบบ้านๆนะครับเนาะ เพราะว่าหน่อไม้ส้มก็เอาแบบ บ้านๆเขาเลยครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆเลยผู้เฒ่าประเทศมาเนาะครับเนาะ นี่ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพร้อมเสิร์ฟเลยครับ เอ้ยกับข้าวฮ้อน เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม ก็ ขอบคุณนะครับพ่อแม่น้องนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอบานังสานี นะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม